สวัสดีพี่น้องครับผม เดี๋ยวคลิปนี้พามาชมเจ้านิวฮอลแลนด์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ พี่ก็เพิ่งออกมานะ ตัวนี้เป็น นิวฮอลแลนด์ TT 3.50 นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เคยชม คลิปที่ก่อนหน้าโน้นที่ผมได้ทำการ รีวิวไปนะครับที่ว่า ดันดินเกียร์ ธรรมดา เครื่องจะดับนะครับ แต่ต้องใช้เกียร์โลนะครับผมถึงจะดันได้นะครับ อันนี้เอามาให้ชมอีกครั้งครับผม ชมช่วงทำงานของเจ้า รถแทรกเตอร์คันนี้นะครับผมว่าสมรรถนะการไถเป็นอย่างไรนะครับ ก็ได้มาเกาะชมนะเกาะติดเลยนะครับ มาดูนิวฮอลแลนด์ตัวนี้ครับผมเครื่องยนต์ให้มา3สูบครับผม นี่ คนขับมือใหม่ครับผม อาจจะยังไม่คล่องเท่าไหร่นะแต่ว่า เอามาให้ดูกันครับผมรถใหม่แกะกล่องเลยครับคันนี้ ผานไถ ให้มา6ผานนะครับ6ใบ ให้มา6ใบครับ ไถดีเลยทีเดียวนะครับผม ใบผานนี่ยังไม่สึกนะ ของใหม่ นี่ธรรมดาครับ ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายครับผมสงวนพงษ์แท็กเตอร์ครับ 0864791398 ครับผม แม่เบามากครับผม ไถปกตินี่สบายๆเลยครับ รุ่นนี้นี่ล้อนี่ให้มาใหญ่มากครับ ทำเครื่องยนต์มาเล็กครับผมแต่ว่าสเปคประหยัดน้ำมันครับ New Holland TT 3.50 ครับผม เครื่องเบาครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับผู้ประกอบการรถไถครับผม ใครที่มองรุ่นนี้อยู่ก็ ชมคันนี้เป็นตัวอย่างครับ ถ้ามืออาชีพน่าจะขับได้คล่องกว่านี้นะครับ แต่ว่าพี่แกก็คือมือใหม่ครับผม รูปทรงของเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับผม ออกแบบมาใหญ่มากครับคันนี้ น้ำเสียงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ นิวฮอลแลนด์เลยครับ ค่อนข้างที่จะกระหึ่มน่าดูนะครับผม โอ้โห <coughs> ใช้เกียร์อะไรพี่
เลยนะครับ
พี่ใช้เกียร์อะไรไถตอนนี้
โล3ครับ
โลสาม
ใช่ครับ
อ๋อโลสามเนาะ แสดงว่าถ้าใช้เกียร์ธรรมดาล่ะพี่
อะไรนะครับ
อ๋ออย่างพวกไฮหนึ่งได้ไหม
ให้หนึ่งไม่ได้มันจมดินมันพื้นเจิน
อ๋อ
ต้องดินแข็งกว่านี้ถ้าจะให้หนึ่งให้หนึ่งให้สอง
ใช้แต่โลสามใช่ไหม
ครับผมโล 3โล4ถ้าเจอดินแข็งหน่อยก็
อ๋อ ครับ
โล4
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่
670,000ครับ
670,000
ครับผม
เงินสดเลย
ผ่อนครับผ่อน
<laughs> 670,000ออกได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ผ่อน64งวดครับ
60วางดาวเท่าไหร่
ว่างดาว300,000
วางดาว300,000
ครับผม
อ๋อตอนนี้ก็ส่งเบาอยู่เนาะ
ครับผม
ดาวสาม
ส่งเป็นรายปีครับ
ส่งไปรายปี
ครับผม
ปีถึงแสนไหมพี่
แสนกว่า
แสนกว่า
ครับผม
อ๋อ โอ้โหแถวบ้านเรายังไม่มีเนาะ
ครับผม
คันแรกเลยครับคันแรก
แล้วกระสัง
คันแรกของกระสังเลยอ่ะอ๋อ
ครับผม
เนี่ย
รุ่นทดลอง
แรงมา ฮะ
รุ่นทดลองบุกเบิก
เป็นรุ่นทดลอง เห็นมีรถรุ่นใหม่มาอีกไหม
น่าจะมีอยู่มั้งครับ
รุ่นใหม่ แต่ว่าให้มาใหญ่นอก body เขาเนาะ
ครับผม
ใหญ่กว่าคู่แข่ง หลายค่ายเลย
ตัวนี้หนัก
ครับ ดันดินดีไหม
อะไรครับ
ดันดินแรงไหม
ก็ไม่เท่าไหร่
อ๋อไม่เท่าไหร่นะ ไ
เดี๋ยวไปนาพลแล้วครับ
ทยข้างบนนู่นบ่
ฝั่งโน้น
อ๋ออ้าว ก็ได้ชม รถไถใหม่ของพี่แกนะครับผมก็ สมรรถนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าของมือใหม่ครับผมยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าขับไปไปก็น่าจะชินนะครับชินมือนะครับ นะ เอา ได้ชม ลีลาของ พี่แกขับแล้วก็ บางคนน่าจะ ชอบนะครับผมรุ่นนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผมนะ กดคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปกันด้วยนะครับ ยังไงก็ถูกใจยังไงก็ คอมเมนต์กัน มาที่ช่อง YouTube ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ